สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางกันมาสู่หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาขึ้นบทที่หนึ่งกันนะครับ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีน สำหรับใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องการเข้ามาของอารยธรรมอินเดียและจีนในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนที่หนึ่งครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ นักเรียนก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนวันนี้นะครับ ก็อยากจะให้นักเรียนหยิบสื่อออนแฮนด์ขึ้นมานั่นก็คือหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป ห้า นะครับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันใน อี พี นี้นะครับ อยู่ในหน้าที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด นักเรียนก็เอาขึ้นมาแล้วก็เปิดอ่านประกอบได้เลยนะครับ นักเรียนครับ ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีอารยธรรมดั้งเดิมของตนมาตั้งแต่อดีตนะครับ ความเชื่อทางศาสนาของประชาชนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงดินแดนที่เป็นที่ตั้งของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ย แต่เดิมนั้นมีความเชื่อเรื่องผีสางเทวดา เช่น ผีบ้านผีเรือน หรือลูกขเทวดา หรือนางไม้เป็นต้นครับ ต่อมาเนี่ย เมื่อได้ติดต่อกับชาวอินเดียและก็ชาวจีนเนี่ย จึงได้รับเอาอารยธรรมของอินเดียและจีนมาปรับใช้นะครับ อารยธรรมอินเดียและจีนได้มีอิทธิพลต่อสังคมไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายด้านเลยนะครับ และก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย และก็วัฒนธรรมของชาติต่างๆ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งวัฒนธรรมบางอย่างเนี่ยได้ปรับให้เหมาะสมกับวิถีชีวิต และประเพณีดั้งเดิมของผู้คนในดินแดนนี้นะครับ ในขณะที่วัฒนธรรมบางอย่างเนี่ยก็รับมาโดยตรงและนำมาประยุกต์ใช้ และก็เอานำมาสานต่อนั่นเองครับ การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียและจีนในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวอินเดียและชาวจีนเนี่ยได้ได้เดินทางมายังดินแดนไทยและดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานนับพันปีแล้วนะครับ ก็ทำให้ดินแดนไทยและก็ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมของอินเดียและจีน ชาวอินเดียและจีนได้เดินทางเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเหตุผลหลากหลายประการดังนี้นะครับ เหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลเรื่องการติดต่อค้าขายนะครับ พ่อค้าชาวจีนและก็พ่อค้าชาวอินเดียเนี่ยได้นำสินค้าเข้ามาขายในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลากหลายชนิดเลยนะครับ สินค้าของชาวจีนก็ได้แก่ผ้าไหม กระดาษ ใบชา และก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆนั่นเองครับ ส่วนสินค้าของพ่อค้าชาวอินเดียก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับ สินค้าของชาวอินเดียก็ได้แก่ผ้า พรม เครื่องเงิน หินสี และเครื่องเทศครับ เหตุผลที่สองนะครับในการเข้ามาของอารยธรรมอินเดีย และจีนในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนอกจากเรื่องการค้าการขายแล้วนะครับ ก็ยังมีของเรื่องการเผยแพร่ศาสนานั่นเองนะครับ ซึ่งในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยได้รับศาสนา พราหมณ์ฮินดูมาจากประเทศอินเดียนะครับ นอกจากนั้นก็ยังได้รับพระพุทธศาสนามาจากอินเดียและประเทศศรีลังกา พระพุทธพระพุทธศาสนาที่เราได้รับมาจากอินเดียและศรีลังกาเนี่ยเป็นศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะครับ ส่วนเวียดนามเนี่ยได้รับพระพุทธศาสนานิกายมหายานมาจากประเทศจีนนะครับ สำหรับความแตกต่างระหว่างนิกาย เถรวาทกับมหายานนะครับคุณครูก็จะเสริมความรู้ให้ดังนี้นะครับ นิกายมหายานเนี่ยเป็นนิกายหนึ่งในพุทธศาสนา ส่วนใหญ่จะนับถือกันในตอนเหนือของอินเดีย เนปาล จีน ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม มองโกเลีย รวมไปถึงบางส่วนของรัสเซียนะครับ ซึ่งจุดเด่นของนิกายเนี่ยคือการบำเพ็ญตนให้เป็นพระโพธิสัตว์ และสร้างบารมีเพื่อช่วยเหลือสรรพสิ่งในโลก เพื่อมุ่งสู่พระนิพพานนั่นเองนะครับ แตกต่างจากศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะครับ นิกายพุทธ ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทเนี่ยจะมุ่งบำเพ็ญตนเพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารนั่นก็คือการเกิดแก่เจ็บตายนะครับ เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวก็คือนิพพาน ส่วนศาสนานิกายมหายานเนี่ยศาสนาพุทธนิกายมหายานเนี่ยเขาจะบำเพ็ญตนเพื่อเป็นพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์หมายถึง บุคคลนะครับ ที่ ปวารณาที่จะช่วยให้ผู้อื่นหลุดพ้น นะครับ ช่วยให้ผู้อื่นหลุดพ้นจากวัฏสงสารจนหมดแล้วตนเองค่อย จะ เข้าสู่พระนิพพานไปทีหลังนะครับ นี่ก็คือความแตกต่างนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทเนี่ยจะ มุ่งบำเพ็ญตนให้หลุดพ้น จากการเกิดแก่เจ็บตายนะครับบำเพ็ญตนตนเพียงแค่คนเดียวนะครับ ทำตนทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ละกิเลสนะครับเพื่อมุ่งสู่พระนิพพานส่วนนิกายมหายานเนี่ยจะฝึกตน ให้หลุดพ้นจากกิเลสแต่ยังจะไม่เข้าสู่นิพพานนะครับก็จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปจนหมด นะครับ นี่ก็คืออาการบำเพ็ญตนเพื่อเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเพื่อ เมื่อผู้คนเนี่ยได้เข้าสู่นิพพานหมดแล้วเนี่ยพระโพธิสัตว์ก็จึงจะตรัสรู้แล้วก็ มุ่งสู่พระนิพพานภายหลังนั่นเองนะครับนี่คือความแตกต่างของศาสนาพุทธทั้งสองนิกายนะครับ นอกจากสินค้าที่ได้แลกเปลี่ยนซื้อขายกันแล้วนะครับแล้วก็ศาสนา ที่นำมาเผยแพร่ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็ยังมีอิทธิพล งานด้านศิลปะที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่เข้ามามีอิทธิพล ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดังนี้นะครับ หนึ่ง งานด้านจิตรกรรม งานด้านจิตรกรรมหมายถึงการวาดภาพ ภาพวาดภาพเขียนต่างๆนะครับถ้านักเรียนสังเกตเนี่ย เข้าไปในพระอุโบสถในวัดเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถหรือในศาสนสถานอื่นๆนะครับซึ่งเป็น งานจิตรกรรมเนี่ยที่ได้รับ อารยธรรมนะครับได้รับอิทธิพลมาจาก อินเดียนะครับเรื่องส่วนใหญ่ที่จะเขียนก็จะมีเรื่องพุทธประวัตินะครับบางเรื่องก็จะเขียนวรรณกรรม อ่าอย่างเช่นรามเกียรติ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ได้รับอิทธิพล มาจากอินเดียนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ อิทธิพลเกี่ยวกับศิลปะด้านประติมากรรมประติมากรรมก็ได้แก่รูปปั้น อ่าต่างๆนะครับ ถ้านักเรียนไปวัดเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นรูปปั้นอ่าเห็นพระพุทธรูปใช่ไหมครับแล้วก็เห็นรูปปั้น ที่ประดับประดาตกแต่ง หรือตั้งไว้ เป็น อ่า เป็นวัตถุนะครับเป็นศาสนวัตถุในวัดเนี่ย รูปปั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียเช่นกันนะครับยกตัวอย่างเนี่ยใน หน้าจอเนี่ยคุณครูขึ้นเป็นรูปของ กงล้อธรรมจักรนะครับกงล้อธรรมจักรเนี่ย ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับนักเรียนสมัยก่อน นะตอนพระพุทธศาสนาเผยแพร่มาใหม่ๆเนี่ยสมัยก่อนยังไม่มีพระพุทธรูปนะครับ ยังไม่มี การกำหนด ว่าพระพุทธรูปเนี่ยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า นะครับแต่ก่อนและแต่ก่อนเขากราบไหว้อะไรนะครับ เขาทำสัญลักษณ์เป็นรูปธรรมจักร ธรรมจักรก็หมายถึง กงล้อ กงล้อ ที่เป็นธรรมของพระพุทธเจ้าที่หมุนไปนะครับที่หมุนไป หมุนไปเพื่อหลุดพ้นจากวัฏสงสารนั่นเองนะครับหรือ ประติมากรรมอื่นๆอย่างเช่นรูปพญานาค รูปพญานาคที่อยู่ตามวัดนะครับหรือรูปพญาครุฑ หรือรูปปั้นสัตว์ใน คติความเชื่อของอินเดียอย่างเช่นสัตว์ในป่าหิมพานต์อย่างเช่น รูปปั้นกินรีรูปปั้นคนธรรพ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับล้วนแต่ได้รับอิทธิพล ด้านศิลปะที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาจากอินเดียนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะมาเรื่องเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมก็ได้แก่อาคารบ้านเรือนต่างๆที่สร้างขึ้นมาเพื่อ ไว้อยู่อาศัยข้างในหรือไว้เพื่อประกอบพิธีกรรมนะครับส่วนมาก สถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจาก อินเดียนะครับโดยที่สืบทอด อ่าส่วนใหญ่เนี่ยจะ สืบทอดผ่านทางศิลปะของขอมนะครับ เพราะว่าขอมเนี่ยเป็นชนชาติ ที่มาอยู่อาศัย ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมาก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็มา พบปะ ค้าขายแล้วก็นำอิทธิพลทางด้านพระพุทธศาสนา จากอินเดียทั้งของอินเดียและของจีนเนี่ยแต่ส่วนมากเนี่ยอินเดียจะ เห็นได้ชัดกว่านะครับอินเดียจะมีมากกว่า ผ่านทางชนชาติขอมนะครับจากนั้นก็จะมี ชนชาติอื่นๆก็มารับต่อไปนะครับก็สังเกตได้จากการสร้าง สถูปเจดีย์การสร้างพระปรางการสร้างปราสาทเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ได้รับอิทธิพลมาจากคติความเชื่อของอินเดียนะครับ นักเรียนครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ ในเรื่อง การเข้ามาของ วัฒนธรรมอารยธรรมอินเดียและจีนเนี่ย ในดินแดนไทยแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในชั่วโมงที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับคุณครูก็ มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ ฝึกปฏิบัติกันในชั่วโมงเลยนะครับอันนี้ไม่นับเป็นการบ้านนะครับเราจะทำ พร้อมๆกันในชั่วโมง ถ้าเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ ในชั่วโมงนี้นะครับ เป็นการวัดและประเมินผล การเรียนรู้ของนักเรียนในชั่วโมงนี้นะครับอันดับแรกนะครับ ให้นักเรียน นำสมุด วิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมาครับ แล้วก็เปิดไปที่หน้าว่างนะครับ ก็เช่นเคยนะครับนักเรียน บรรทัดบนสุดเราก็จะเขียนวันที่เช่นเคยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้ก็จะเป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ให้นักเรียนเขียน วันที่ตัวเต็มเลยนะครับ ตามตัวอย่างที่คุณครูขึ้นจอไว้ ที่ด้านบน นะด้านบนสุดบรรทัดแรกของสมุดนะตามตัวอย่างได้เลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วนะครับ บรรทัดต่อมานะครับ ก็ให้นักเรียนเขียนโจทย์ดังนี้ครับ การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียและจีนในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มีเลขหนึ่งนะครับ คุณครูก็จะได้ทราบว่างานชิ้นนี้เนี่ย เป็นงานของสัปดาห์ไหนนะครับ เป็นงานของ อี พี ไหน ซึ่งแต่ละงานนะครับ คุณครูก็ได้แจ้งแล้วว่าแต่ละงานก็คือคะแนนของนักเรียนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้านักเรียนคนไหน ยังเขียนโจทย์ไม่เสร็จนะครับ ก็สามารถหยุดสต็อปคลิปวิดีโอนี้ก่อน แล้วก็ เขียนโจทย์ลงในสมุดให้เรียบร้อย เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราจะไปทำกิจกรรมพร้อมกันนะครับ ก็ค่อย กดเล่นใหม่ได้เลยนะครับ อ่า เมื่อเขียน หัวข้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมเป็นโจทย์ ปัญหามาให้นักเรียนทำหนึ่งข้อ อ่า วันนี้มีแค่ข้อเดียวนะครับ มีไม่มากนะครับ อ่า ข้อที่หนึ่ง ปราสาทหินพิมายได้รับอารยธรรมจากมาจากชาติใด อ่า เขียนโจทย์เสร็จก็ ขึ้นบรรทัดใหม่เขียนตอบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนตัวอย่างเลยนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับ หัวข้อ เขียนหัวข้อเสร็จก็เขียนคำถามข้อที่หนึ่งนักเรียน ดูตามตัวอย่างเลยนะครับ คุณครูจะเขียนตัวเลขหลังก่อนเส้นขั้นหน้านะครับ แบบนี้นะฮะ ตามที่คุณครูชี้มาไว้ แล้วก็เขียนโจทย์ แล้วก็เขียนตอบตอบ อย่าลืมนะครับ ขีดเส้นใต้สองเส้นด้วย ตรงนี้เป็นการฝึก ระเบียบวินัยจาก ในการทำงานของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย เกิดความเคยชินปฏิบัติ จนเป็นนิสัยนะครับ เรื่องระเบียบวินัยเนี่ยคุณครูย้ำมาหลายครั้งแล้วว่าสามารถทำได้จากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ อ่าเมื่อเขียนตอบเสร็จนะครับ ก็เว้นไว้สักหนึ่ง สอง สองบรรทัดแล้วก็ขีด เส้นใต้ยาวเลยนะครับ จากหน้ากระดาษด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับ นักเรียนที่ สมุดเหลือเยอะอ่าจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเราใช้ไม่หมดหน้าใช่ไหมครับ นักเรียนก็สามารถเขียนวันที่ต่อ จากเส้นใต้ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับ หรือใครคิดว่าน่าจะเขียนไม่พอก็ขึ้นหน้าใหม่ก็ได้ แต่ถ้าหน้า กระดาษยังเหลือเยอะนะครับ เราก็ประหยัดทรัพยากรสามารถเขียนวันที่ต่อเส้นนี้อ่าดูตามเมาส์คุณครูได้เลยนะครับ สมมุติอันนี้เป็นงานเก่าใช่ไหมครับ เส้นที่คุณครูชี้อยู่เป็นงานเก่า นักเรียนก็เขียนวันที่ต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ลอกโจทย์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการสิ้นเปลืองกระดาษนะครับอ่ะตอนนี้ ให้เวลานักเรียนเขียนโจทย์ให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็สามารถหยุดสต็อปได้เลยนะครับ เขียนโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาทำกิจกรรมพร้อมกันนะครับ จะให้เวลานักเรียนเขียนโจทย์นะครับ เขียน เขียนโจทย์ให้เรียบร้อยแล้วค่อยกดเล่นนะครับ ตอนนี้หยุดสต็อปได้ครับ โอเคครับ นักเรียนถ้านักเรียน กดกลับมาแล้วแสดงว่าเขียนโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะวันนี้ กิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือ คำถามที่ว่าปราสาทหินพิมายได้รับอารยธรรมมาจากชาติใดอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูป ของปราสาทหินพิมายให้ดู อ่ะในรูปนะครับก็คือรูปปราสาทหินพิมาย และมีข้อความบอกว่าเมืองพิมายเป็นเมืองที่สร้างตามแบบแผนศิลปะของขอม มีลักษณะเป็นเวียงสี่เหลี่ยม ชื่อพิมายน่าจะมาจากคำว่าวิมาย หรือวิมายปุระ ที่ปรากฏในจารึกภาษาขอม บนแผ่นหินตรงกรอบประตู ระเบียงคดด้านหน้าของปราสาท จากหลักฐานศิลาจารึกและศิลปะ สร้างบ่งบอกว่าปราสาทหินพิมาย คงเริ่มสร้างขึ้น สมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ราวพุทธศตวรรษที่สิบหก ในฐานะเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ รูปแบบของศิลปะ เป็นแบบ ปาปะวนปาปวนนะครับเป็นแบบปาปวนผสมกับศิลปะแบบนครวัดอ่านี่ก็คือข้อความ นี่ก็คือข้อมูลนะครับที่ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่า ปราสาทหินพิมายเนี่ย ได้รับอิทธิพล มาจากชาติใดอ่าตอนนี้ก็ให้ นักเรียนเขียนคำตอบของนักเรียนได้เลยนะครับลงไปในสมุดได้เลย อ่าเขียนสั้นๆก็ได้นะครับเขียนสั้นๆมาก็ได้ว่าชาติใด ใบ้ให้นิดนึงนะครับใน อี พี นี้ เราพูดถึงการเข้ามาของอารยธรรมอินเดียและจีน เพราะฉะนั้น คงจะ ไม่ พ้นสองชาตินี้ไม่อินเดียก็จีนนะครับไม่น่าจะมีชาติอื่นเพราะว่าใน อี พี นี้ เราเรียนกันแค่สองชาตินะครับก็ให้นักเรียนเขียนคำตอบได้เลยครับ ใครที่ยังเขียนคำตอบไม่เสร็จนะครับก็เหมือนเดิมครับหยุดสต็อปไว้เขียนเสร็จแล้วค่อย กดเล่นต่อนะครับให้โอกาสนักเรียนคิดแล้วก็หยุดสต็อปไว้ได้เลยครับ อ่ะตอนนี้นักเรียนกดกลับมาเหมือนเดิมแล้วแสดงว่านักเรียนทำคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ่ะจากข้อมูลนะครับก็นักเรียนคงจะ วิเคราะห์แล้วก็ คิดคำตอบได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยครับ ปราสาทหินพิมายได้รับอารยธรรมมาจากชาติใดอ่า คำตอบก็คือปราสาทหินพิมายได้รับอารยธรรมมาจากอินเดียนั่นเองนะครับ ทำไมถึงได้มาจากอินเดียเมื่อสักครู่นี้คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียเนี่ยที่ เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ทางด้านงานศิลปะเนี่ยก็มีอยู่สามอย่าง อย่างแรกก็คือจิตรกรรม จิตรกรรมก็คือภาพวาดภาพเขียนใช่ไหมครับ ประติมากรรมก็คือรูปปั้นต่างๆ แล้วก็สถาปัตยกรรม ปราสาทหินพิมายเนี่ยจัดเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพล ด้านงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยมาจากอินเดีย เพราะว่า เมืองพิมายเห็นไหมครับจากข้อมูลที่ให้เนี่ยเขาบอกว่าเมืองพิมายเป็นเมืองที่สร้างตามแบบแผนของศิลปะขอม ซึ่งคุณครูได้อธิบายไปแล้วว่าขอมเนี่ยคือชนชาติที่อยู่ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาก่อนชนชาติอื่นๆนะครับและ ชนชาติขอมเนี่ย เขาก็มี การแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมกับชนชาติอินเดียนะครับ ในหลายๆด้านรวมไปถึงด้านสถาปัตยกรรมด้านความเชื่อด้วยเพราะว่า ปราสาทหินพิมายเนี่ย ถูกสร้างในฐานะเทวสถานของศาสนาพราหมณ์เห็นไหมครับศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพราหมณ์มาจากไหนครับศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาจาก ประเทศอินเดียนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าปราสาทหินพิมายเนี่ยได้รับอารยธรรมมาจากอินเดียนั่นเองครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับ ในเรื่องการเข้ามาของอารยธรรมอินเดียและจีนในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนที่หนึ่ง ก็คงจะไม่ยากนะครับก็หวังว่าใน อี พี นี้นักเรียนก็คงจะได้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องอารยธรรมอินเดียไปไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วน อี พี ต่อไป อี พี ที่เจ็ด เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองบทที่หนึ่งอยู่นะครับ เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องการเข้ามาของอารยธรรมอินเดียและจีนในดินแดนไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อกันในตอนที่สองนะครับ ก็ฝากนักเรียนทุกคนนะครับว่าในสัปดาห์นี้เราก็ยังไม่ได้มารับใบงานนะครับ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยก็หยุดแจกใบงานไปสองสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะมีเวลาในการเคลียร์งานในรายวิชาต่างๆ รวมไปถึงวิชาประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ คุณครูก็จะพยายามสั่งลดภาระงานให้นักเรียนให้น้อยที่สุดนะครับ ก็จะทำกิจกรรมวันละหนึ่งข้อ สัปดาห์ละหนึ่งข้อแบบนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนไปด้วย และก็ทำไปด้วยตามแบบตามหลักการหัวใจนักปราชญ์นะครับ ก็คือสุจิปุริ ฟังคิดถามแล้วก็เขียนนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่างานทุกงานเป็นคะแนนทำงานให้เรียบร้อย อย่าลืมขีดเส้นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ